พอสามีเสียชีวิตลง อ่า เธอมา มารู้ว่าเงินบำนาญในส่วนของบริษัทเนี่ย ของสามีไม่เหลือเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วชาแนล วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในเช้าวันศุกร์ ศุกร์ศุกร์ที่ที่เท่าไหร่เอ่ย ที่เก้านะคะ ประเทศอังกฤษ ช่วงนี้ฝนนะคะ เมื่อวานก็ฝน วันนี้ก็ฝน เริ่มค่ำแล้ว <coughs> เริ่มค่ำไวนะคะ คงจะ <coughs> เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เพราะใกล้คริสต์มาสแล้ว เตรียมตัวหนาวนะคะ ใครที่เก็บเสื้อกันหนาว ก็เตรียมมาออกมาซัก เตรียมไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บชุดของซัมเมอร์เข้ากุไว้นะคะ เอาไว้ใส่ปีหน้า วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งนะคะ เขียนมาถามนะคะ คือเรื่องของเงินบำนาญของสามี อันนี้ป้าแก้วขออธิบายก่อนนะคะ ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะมีบำนาญสอง สองอย่างนะคะ ก็คือบำนาญจากทำงานที่บริษัทคือบำนาญส่วนตัวนะคะ คือบำนาญที่เงินบำนาญที่เราทำงานเหมือนป้าแก้วเนี่ย ป้าแก้วเวลาที่เกษียณก็จะมีบำนาญสองตัว ก็คือบำนาญที่ป้าแก้วทำงานเนี่ยจากบริษัทที่ทำงานนะคะ แล้วก็บำนาญจากเอ่อของรัฐบาลนะคะ เงินบำนาญของรัฐบาลเนี่ย เราจะรับต่อจากสามีไม่ได้นะคะ แต่เงินบำนาญของ ของบริษัทเนี่ยเราสามารถรับต่อจากสามีได้ แล้วสามีก็สามารถรับต่อจากเราได้นะคะ หลังจากที่เราเกษียณแล้วตามสัดส่วน แล้วแต่ข้อตกลงของแต่ละบริษัทนะคะ บางคนนะคะ พอเกษียณปุ๊บ เขาก็จะมีสองช้อยนะคะ ก็คือจะเอารับเป็นเงินก้อนมาส่วนหนึ่ง แล้วก็เอ่อเหลืออีกนิดหน่อยก็จะเอามาเป็นเงินบำนาญใช้ในทุกๆเดือนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปรวมกับเงินบำนาญจากรัฐบาลนะคะ แล้วหรือบางคน ก็จะ เบิกมาใช้ก่อนนะคะคือไปไปเอามา ก่อนที่จะเกษียณนะคะเขาก็จะไปเอามาออกมาใช้ให้หมดเพราะว่า มีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะพอเกษียณแล้วก็ จะไม่เหลือไม่เหลือเงิน เงินบำนาญตัวนี้เลยหรือ แทบจะไม่เหลือเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเราเรื่องนี้นะคะ มีสาวท่านหนึ่งแต่งงานกับหนุ่มอังกฤษนะคะหนุ่มชาวอังกฤษแล้ว พออยู่กันไปอยู่กันมา ก็ไม่ได้รู้อะไรอะนะคะ ก็ ชีวิตก็ราบรื่นเธอก็ทำงานนะคะเธอก็มีงานทำนะคะ ส่วนลูกก็ไม่ได้มีด้วยกันโชคดีที่ไม่ได้มีลูกร่วมกันนะคะแต่ฝ่ายชายก็มีลูกของเขาแล้วก็เธอก็มีลูกที่อยู่เมืองไทยที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูนะคะแล้วก็มี พ่อแม่ที่ที่เธอจะต้องส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนถามว่าเดือนละเยอะไหม สำหรับเธอมันก็เยอะนะคะสำหรับในสายตาป้าแก้วมันก็ก็เยอะนะเพราะว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราแล้วก็ แต่สำหรับคนที่เขามีกระตังก็คงไม่เยอะนะคะประมาณเดือนละสี่ห้าพันอย่างเงี้ย หรือบางเดือนก็หมื่นหนึ่งนะคะถามว่าพอใช้ไหม ถ้าใช้แบบประหยัดมันก็ต้องพอใช้นะคะใช้ไม่เกินตัวเพราะว่าลูกลูกที่อยู่เมืองไทยเขาก็ เขาก็ทำมีงานทำแล้วแต่เธอก็ยังยังส่งให้อยู่นะ พ่อแม่ก็อยู่ที่บ้านก็มี พี่ๆนะพี่ๆน้องๆดูแลอยู่เธอก็ช่วยบ้างบางส่วนครอบครัวก็เข้าใจนะคะว่าสามีไม่ได้ร่ำรวยอะไร ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรา <coughs> ชีวิตก็ดำเนินอยู่อย่างเงี้ยนะอยู่อย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วทีนี้พอ พอสามี เสียชีวิตลง เธอมา มารู้ว่าเงินบำนาญในส่วน ของบริษัทเนี่ย ของสามีไม่เหลือเลยนะคะ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมเธอก็ไปสอบถามบริษัทนะคะ เขาก็ บอกว่า สามีของเธอเนี่ยได้ ได้เบิกเอาเงินนะคะได้เอาเงินจาก เงินบำนาญเนี่ยออกมาแล้ว ในเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้พศนี้นะคะเธอก็ มานั่งประมวล ว่าเออตอนที่สามีไปแต่งงานกับเธอไปขอเธอแต่งงานแล้วทางครอบครัวเรียกร้องค่าสินสอดค่าอะไร มันก็คงจะเป็นเงินส่วนเนี้ยนะ ส่วนเนี้ยที่สามีออกมาเพื่อที่จะไปแต่งงานกับเธอแต่แต่เงินทั้งหมดไม่ไม่ได้ใช้ในการแต่งงานนะคะคือแต่งงานกับเธอแล้วก็ <coughs> เป็นค่าดำเนินการในการเดินวีซ่าให้เธอเพื่อที่จะ มาอยู่ด้วยนะคะ เธอก็อ๋อเข้าใจนะคะเราเข้าใจ แต่เธอน้อยใจอย่างหนึ่งว่าทำไมสามีไม่เคยบอกเธอเลยนะคะทำไมไม่บอกในส่วนนี้เลย ซึ่งเธอได้แค่แค่เงิน เงินแม่ม่ายนะคะแม่ม่ายป้าแก้วไม่ อ่า ไม่ไม่รู้ว่า ได้เท่าไหร่นะคะแล้วมันมันมันน่าจะไม่เยอะนะคะแล้วก็ได้ไม่ตลอดนะคะรู้สึกว่าจะปีหนึ่งหรืออะไรนี่แหละป้าแก้วไม่แน่ใจนะคะ แล้วทีนี้ หลายคนนะคะหลายคนก็คงคงช็อกว่าเฮ้ย ผัวตายทำไมฉันฉันไม่ได้เงินอะไรจากสามีเลยนะคะประกันก็ไม่ได้ทำนะคะคนคนอังกฤษส่วนมากจะไม่ค่อยทำประกันชีวิตกันเท่าไหร่นะคะ ไม่เน้นการทำประกันหรือหรือ บางครอบครัวเขาก็ทำนะ ทีนี้ อย่างของป้าแก้วกับของสามีเนี่ยป้าแก้วทำประกัน ประกัน ชีวิตในในลักษณะที่ว่าคือพอเราตายนะคะพอเราตายปุ๊บ ใน ในการ จัดการค่างานศพค่าอะไรทั้งหลายเนี่ย ประกันตัวนี้ก็จะจัดการให้เราทุกอย่างเพราะว่า เงินประกัน ส่วนนี้ รู้สึกว่า จะได้ประมาณ สามพัน สี่พัน ปอนด์นะคะอยู่อยู่ที่ประมาณนี้ ดังนั้นแล้วเราไม่จะไม่กังวลป้าแก้วกับสามีจะไม่กังวลเลยว่าพอตายตายแล้วคนข้างหลังจะเดือดร้อนไหมในการที่จะ ไปหาเงินวิ่งหาเงินมาทำงานศพเรานะ ป้าแก้วกับสามีก็จะทำในในส่วนนี้แต่ประกันชีวิตอื่นๆก็ไม่ได้ทำนะคะเมื่อก่อนทำอยู่แต่ตอนนี้เลิกทำแล้วนะคะ แล้วถ้าสมมุติป้าแก้วเสียชีวิตนะคะเสียชีวิตในระหว่างทำงานสามีก็จะได้เงิน ได้เงินประกันจะมีประกันอุบัติเหตุในที่ทำงานด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ สรุป ถามกันนะคะสามีภรรยาถามกันเรื่องเงินบำนาญนะคะหลังจากที่แต่งงานกันแล้วถามกันเรื่องเงินบำนาญนะคะว่าเป็นยังไงยังไงถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมา ฉัน ฉันจะมีส่วนยังไงฉันจะไปติดต่อยังไงอะไรถามกันให้เรียบร้อยนะคะถามกันถามกันเลยเปิดอกถามกันเลยไม่ไม่เสียหายเพราะว่าคนเป็นผัวเมียกันนะคะแต่ต้องใช้คำพูดดีๆนะคะไม่ใช่ว่า เหมือนการไป แช่งเขาตายแล้วอยากได้เงินเขา <laughs> ของป้าแก้วที่ถามสามีเนี่ยก็คือ เพราะว่าตอนนั้นแกป่วยนะคะ แกก็เป็นคนจัดการเลย เขียนเขียนสั่งไว้เลยนะคะว่าตรงนี้เป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องไปจัดการยังไงจะต้องทำยังไงนะใบมรณบัตรคุณจะต้องขอเขาในหลายๆใบเพื่อที่จะไปติดต่อในหน่วยงานต่างๆอะไรแบบนี้ห้าหกใบขึ้นไปนะคะตกใบละละกี่บาทก็ว่ากันไปนะคะ คือสามีป้าแก้วแรกๆก็ก็แกไม่ได้ plan อะไรนะคะแต่พอแกป่วยบ่อยๆแกก็เริ่ม plan แล้วแต่ตอนนี้ป้าแก้วก็ ก็คิดว่าคงคงไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่าตัวเองก็มีมีงานทำนะคะแต่จะเดือดร้อนอย่างหนึ่งก็คือป้าแก้วจะต้องไปสอบไปสอบ เอาใบขับขี่นะคะ <laughs> ยังละลาละลังยังขี้เกียจเริ่มต้นอ่านอยู่นะคะแต่นิยายนี่อ่านจังนะคะ เอาละค่ะ <coughs> นะคะวันนี้ป้าแก้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้ให้เป็นข้อคิดด้วยนะคะว่าการที่ ที่เราแต่งงานกับไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษหรือชาวประเทศไหนต่างๆก็ตามนะคะเราจะต้องถามว่า เรามีส่วนได้ส่วนเสียหรือสามารถได้อย่างไร <coughs> อย่างไรบ้างนะคะ ต้องถามนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ